สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูพิเศษมาแนะนำนะคะ ก่อนอื่นเราเดินไปเก็บวัตถุดิบในสวนกันค่ะ นี่ค่ะวัตถุดิบของเรา ต้นนี้ก็คือต้นหมาน้อยนะคะ มีลักษณะเป็นเถาเป็นเครือนะคะ ใบมีลักษณะเหมือนรูปสามเหลี่ยมอะค่ะ เหมือนรูปหัวใจ มีขนด้วยนะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าเครือหมาน้อยนะคะ หรือว่าบางท้องที่เขาก็จะเรียกว่ากรุงเขมานะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บใบหมาน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปทำลาบหมาน้อยกันนะคะ วันนี้ ต้นหมาน้อยนะคะ เขาจะมีสรรพคุณทางยานะคะ เขามีฤทธิ์เย็น ช่วยแก้อาการร้อนในนะคะ ลดอาการร้อนใน ช่วยให้ตับไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงเลือดด้วยนะคะ สำหรับใครที่เป็นโรคเลือดจางนะคะ ก็จะช่วยบำรุงเลือดไปด้วยนะคะ ช่วยลดไข้แล้วก็มีสรรพคุณอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี้เราก็มาเก็บสะระแหน่กันนะคะ ไปเป็นส่วนประกอบของการทำลาบหมาน้อยนะคะ สวนของเรานะคะ เป็นสวนแบบออร์แกนิกนะคะ ปลูกแบบวิธีธรรมชาติค่ะ ไม่มีสารเคมีเอาใบหมาน้อยที่เราเก็บได้มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ถ้าไม่ชอบกลิ่นเขียวของใบหมาน้อยนะคะ ก็เอาใบเตยผสมลงไปด้วยนะคะ สักใบหนึ่ง เอามาล้างให้สะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ ให้สะอาด เตรียมน้ำสะอาดไว้นะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็อันนี้ปลาป่นนะคะ ป่นปลาเราปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผักเครื่องเคียงนะคะ ที่เราเก็บมา ก็มีข้าวคั่วมีอะไรด้วยนะคะ อันนี้ป่นปลาเราปรุงไว้แล้วนะคะ เราก็เลยไม่ใส่พริกป่นนะคะ เพราะว่าเราทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะคะ ถ้าใครชอบทานเผ็ดก็พริกป่นลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มะเขือคืนนะคะ ใส่ซอยลงไปด้วย อันนี้เราเอามาขยำนะคะ ขยำเหมือนกับเราคั้นน้ำใบยะนางค่ะ เอามาขยำกับน้ำนะคะ คั้นกับน้ำค่ะ คั้นให้แบบให้น้ำมันออกจนใบมันยุ่ยไปเลยนะคะ คั้นให้ใบมันยุ่ยมันนี่ไปเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไม่เอาใบนะคะ เราจะกรองเอาแต่น้ำ เดี๋ยวเราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ พวกใบพวกกากนี่เราไม่เอา ได้น้ำ ใบหมาน้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ป่นปลาที่เราทำไว้นะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ เทลงไปผสมเลยค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ ต้นหอม หอมแดงซอย ใบสะระแหน่ใส่ลงไปนะคะ ถ้าทานเผ็ด ถ้าชอบทานเผ็ดก็เติมพริกป่นลงไป นะคะ มะเขือขื่นมีก็ซอยลงไปนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำปลานิดหน่อยนะคะ ถ้าป่นเรามันจืดแล้วก็เติมน้ำปลาลงไปได้นะคะ แต่ถ้าปลาป่นเราป่นปลาเราปรุงไว้อร่อยแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทใส่อ่างไว้แบบนี้นะคะ หรือไม่ก็เทใส่ถาดก็ได้ค่ะ ถ้าทำเยอะ อันนี้เราทำไม่เยอะแล้วก็จะใส่กล่องพลาสติกไว้แบบนี้ค่ะ ตอนนี้ลาบหมาน้อยเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ ทิ้งไว้สักครู่สักพัก เขาก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อวุ้นแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ตักกินแบบนี้ไปเลย ได้รสชาตินะคะ รสชาติของลาบของอาหารอีสานนะคะ หอมข้าวคั่วอร่อยค่ะ